สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเช้าเช้าเล่าเรื่องดวงนะคะ วันนี้อาจารย์ขอไลฟ์ในเพจอาจารย์หน่องนะคะ นะคะ วันนี้ขอไลฟ์ในเพจอาจารย์หน่องนะคะ เอาละใครอยู่ตรงนี้นะคะ ใครอยู่ตรงนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ มีใครอยู่ตรงนี้ไหมนะคะพยายามไลฟ์ในนี้นะคะ เพราะว่า เดี๋ยว เพจแม่มดหน่องเนี่ยรู้สึกกำลังจะมีปัญหาแล้วนะคะ ดังนั้นนะคะเรามาติดตามกันตรงนี้นะคะ เรื่องตัวเลขนะคะ เรื่องตัวเลขเรื่อง เอ่อธูปมงคลอะไรต่างๆนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะแชร์ในนี้นะคะ อาจารย์จะแชร์ในนี้นะคะ ฝากแชร์เพื่อนๆด้วยนะคะ แชร์เข้าเฟซของตัวเองนะคะ สวัสดีค่ะคุณเอ๋ย คุณเอ๋ยหรือคุณเอ๋ยนะคะ สวัสดีค่ะนะขอบคุณมากๆเลยนะคะ เห็นติดตามอยู่ทุกวันเลยนะคะ ไม่ทราบว่าได้ได้กันได้กันบ้างหรือเปล่าในเรื่องของตัวเลขนะคะ มาบอกกันหน่อยมาเป็นกำลังใจกันหน่อยนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ ก่อนอื่นอาจารย์ขอแชร์ไปที่หน้าเฟซของตัวเองก่อนนะคะ เดี๋ยวสักครู่ค่ะ คัดลอกลิงก์ เสร็จแล้วก็เอาไปแชร์ที่หน้าเฟซ ภัทรพรสสุภาพหรืออาจารย์หน่องนะคะ อันนี้เดียวกัน นะคะโอเคเดี๋ยวเราแชร์ไว้หน้าเฟซค่ะ ใครชอบในเรื่องของตัวเลขก็แชร์เก็บไว้ฟังนะคะ ซึ่งสามารถใช้ได้ทั้งวันเลยนะคะเราจะเจอกันทุกๆเช้านะอืมโอเคค่ะแชร์ไว้หน้าเฟซเสร็จแล้วเดี๋ยวแชร์เข้าไลน์กลุ่มนะคะ <coughs> แชร์เข้าไลน์กลุ่ม นะคะแชร์เข้าไลน์กลุ่มไลน์กลุ่มแป๊บหนึ่ง อืม แชร์เข้าไลน์กลุ่มเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเค นะคะใครที่อยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี เลขเด่นแม่มดหน่องนะคะก็จะเห็นการไลฟ์ครั้งนี้ด้วยนะคะอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยค่ะ พรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้วันพระนะคะพรุ่งนี้วันพระจะจุดธูปมงคลนะคะแล้วจะแชร์ใน ในเพจอาจารย์หน่องนะคะจะแชร์จะแชร์ในนี้นะคะดังนั้นนะคะฝากแชร์เข้าหน้าเฟซด้วยนะเพื่อบอกข่าวบอกข่าวกับหลายๆท่านนะคะเอาละเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นกันเลยใครมีคำถามอะไรนะคะใครมีคำถามอะไรหลังจากที่ เอ่อทำนายคนวันเสาร์เสร็จในเรื่องของตัวเลขนะคะก็เตรียมคำถามไว้ได้เลยชื่อเล่นพร้อมกับคำถามสั้นๆนะจ๊ะขอบคุณค่ะคุณกมลนะคะคุณกมลขอบคุณมากเลยนะคะไม่ไม่ทราบว่าตัวเลขที่ให้ไปได้กันบ้างหรือเปล่ามาบอกกันหน่อยเนาะจะได้เป็นกำลังใจนะคะเอาละเข้าเรื่องเข้าราวกันเลยดีกว่ายินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเช้าเช้าเล่าเรื่องดวงเลขเด่นเสริมดวงประจำวันกับแม่มดหน่องนะคะวันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าสีมงคลวันนี้จะมีสีม่วงสีส้มและสีฟ้า เลขเด่นประจำวันนี้นะคะจะมีเลขหนึ่งเลขแปดเลขสามเลขสองและเลขหกนะคะเมื่อจัดเป็นชุดสามตัวได้ดังนี้นะคะ หนึ่งแปดสาม หนึ่งแปดสอง หนึ่งแปดหก แปดสามสอง แปดสามหก สามสองหก สามสองหนึ่ง สองหกหนึ่ง สองหกแปดและแปดหนึ่งสาม เมื่อจัดเป็นชุดสองตัวได้ดังนี้นะคะ หนึ่งแปด หนึ่งสาม หนึ่งสอง หนึ่งหก แปดสาม แปดสอง แปดหก สามสอง สามหก และสองหก สำหรับสื่อนำโชคและเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวันท่านที่เกิดในวันอาทิตย์สื่อนำโชคจะมาจากความฝันช่วงนี้คนวันอาทิตย์จะฝันแม่นนะคะตีเลขจากความฝันฝันถึงใครให้ซื้ออายุคนนั้นฝันถึงรถฝันถึงบ้านฝันถึงเลขอะไรซื้อเลขนั้นได้เลยและนอกจากนี้หากคนวันอาทิตย์มีบูชาพระราหูเลขล็อตเลขเหรียญพระราหูนะคะก็เป็นสื่อนำโชคหรือถ้าหากได้มีโอกาสมีโอกาสได้ไปสักการะถึงที่เลขเอ่อซิมซีจากพระราหูก็เป็นสื่อนำโชคกับคุณค่ะ เสริมดวงด้านโชคลาภของคนวันอาทิตย์ร่วมทำบุญกับคนพิการนะคนพิการแขนขาคนพิการดวงตาทำบุญกับคนเจ็บคนป่วยคนไม่สบายเลขสลิปสี่ตัวท้ายเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันอาทิตย์หนึ่งสองแปดห้าเก้า ท่านที่เกิดในวันจันทร์สื่อนำโชคจะมาจากสองตัวท้ายสามตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำและนอกจากนี้ บิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ถ้ามีจ้างมาแจ้งมาในวันนี้สองตัวท้ายสามตัวท้ายเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณ นะคะ เสริมดวงด้านโชคลาภของคนวันจันทร์ในวันนี้นะคะพูดจาดีๆพูดเพราะๆนะคะหน้ายิ้มๆนะคะโชคลาภเข้าแน่นอนนะคะแล้วก็ <coughs> ขอพรจากพระพิฆเนศนะคะพระพิฆเนศนะคะเป็นเทพแห่งความสำเร็จนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการเสริมดวงของท่านที่เกิดในวันจันทร์สำหรับเลขเด่นเสริมดวงหนึ่งสี่เจ็ดหกสอง ท่านที่เกิดในวันอังคารค่ะสื่อนำโชคนะคะจะมาจากตาไข่นะคะถ้ามีธูปตาไข่จุดเลยค่ะวันนี้เลขธูปตาไข่นะคะคือสื่อนำโชคของคุณหรือถ้ามีกุมารนะคะเลขประจำองค์กุมารนะคะเลขล็อตเลขเลขล็อตประจำองค์กุมารนะคะเป็นสื่อนำโชคและนอกจากนี้หากคนวันอังคารนะคะมีบูชาพระราหูนะเลขล็อตเลขเหรียญพระราหูหรือเลขสิบสี่จากพระราหูก็เป็นสื่อนำโชคกับคุณ เสริมดวงด้านโชคลาภของคนวันอังคารในวันนี้นะคะร่วมทำบุญกับมูลนิธิเด็กนะคะบ้านเด็กธรรมรักษ์นะคะหรือโรงพยาบาลเด็ก เลขสลิปสี่ตัวท้ายเป็นสื่อนำโชคกับคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันอังคารหนึ่งห้าศูนย์แปดสอง ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันสื่อนำโชคจะมาจากทะเบียนรถรถที่คุณนั่งเป็นประจำนะรถที่เป็นชื่อคุณถ้ามีหลายคันคันที่ถูกเฉี่ยวชนหรือกำลังเข้าซ่อมคือสื่อนำโชคนะคะ และนอกจากนี้นะคะเลขที่บ้านเลขที่ห้องก่อนซื้อก่อนเสี่ยงนะคะอุทิศบุญหรือทำบุญให้เจ้าที่เจ้าทางท่านก่อนนะคะ เสริมดวงด้านโชคลาภของคนวันพุธกลางวันนะคะทำบุญกับมูลนิธิคนพักคนแก่คนแก่นะหรือคนชราบ้านพักคนชราบ้านบางแคนะเลขสลิปสี่ตัวท้ายเป็นสื่อนำโชคกับคุณ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันพุธกลางวัน เก้าเจ็ดสองหนึ่งห้า ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะคะสื่อนำโชคจะมาจากสี่ตัวท้ายบัตรประชาชนเลขบัตรประจำตัวพนักงานในกรณีที่คุณเป็นพนักงานบริษัท และนอกจากนี้นะคะสี่ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำก็เป็นสื่อนำโชคของคนวันพุธกลางคืน นะคะเสริมดวงด้านโชคลาภนะคะร่วมทำบุญกับมูลนิธิสัตว์นะคะน้องหมาน้องแมวนะหรือไถ่ชีวิตโคกระบือเลขสลิปสี่ตัวท้ายเป็นสื่อนำโชคกับคุณนะคะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนแปดหนึ่งสี่ห้าเก้า ท่านที่เกิดในวันพฤหัสค่ะสื่อนำโชคจะมาจากอายุคนรักอายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของคนที่คุณรักนะคะไม่ว่าจะเป็นอายุของคุณพ่อคุณแม่สามีภรรยาหรือลูกหลาน และนอกจากนี้หากคนวันพฤหัสได้เลขจากผู้หญิงผมยาวลองเสี่ยงดูค่ะเลขชุดนั้นอาจเป็นสื่อนำโชคกับคุณ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงสองหกหนึ่งห้าสี่ ท่านที่เกิดในวันวันศุกร์ค่ะสื่อนำโชคจะมาจากลูกหลานเด็กเล็กๆสองขวบสามขวบที่กำลังพูดกำลังซนถามเลขจากเขาหรือเขาหยิบเลขให้ หรือถ้ามีใครเจ็บป่วยนะคะอายุของคนเจ็บคนป่วยอายุเลขที่ห้องเลขที่เตียงหรือถ้ามีใครเสียชีวิตช่วงนี้อายุของคนเสียชีวิตเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณ เสริมดวงด้านโชคลาภของคนวันศุกร์ร่วมทำบุญกับ ทำบุญลงศพทำบุญผ้าห่อศพทำบุญกับคน เสียชีวิตนะคะร่วมมูลนิธิร่วมกตัญญูประมาณนี้นะคะเลขสลิปสี่ตัวท้ายเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันศุกร์ หนึ่งเก้าสามแปดศูนย์ ท่านที่เกิดในวันเสาร์ค่ะสื่อนำโชคจะมาจากเลขที่บ้านเลขที่ห้องเลขที่คุณอยู่อาศัยเลขที่ร้านค้าหรือสำนักงานที่คุณค้าขายหรือทำงานอยู่ และนอกจากนี้หากคุณอยู่ใกล้คนท้องตามเลขถามเลขกับคนท้องหรือถ้าคุณตั้งท้องอยู่อายุของคุณคือสื่อนำโชค นะคะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันเสาร์สองหนึ่งศูนย์ห้าเก้า นะคะ อ่าจบแล้วนะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันใครมีคำถามอะไรนะคะในวันนี้นะคะรีบรีบถามมาได้เลยนะคะใครมีคำถามอะไรนะคะ อ่ารายการรายการเช้าเช้าเล่าเรื่องดวงนะคะจากจากวันนี้ตั้งแต่วันนี้ต่อต่อไปนะคะอาจารย์จะไลฟ์ในเพจอ่าอาจารย์หน่องนะคะเพราะว่าไปไลฟ์ในเพจแม่มดหน่องแล้วรู้สึกว่ามีเริ่มจะมีปัญหาเดี๋ยวจะถูกบล็อกเดี๋ยวจะถูกเดี๋ยวเดี๋ยวเพจจะปลิวนะคะเลยมาไลฟ์ในนี้ดีกว่านะคะดังนั้นนะคะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยแชร์เข้ากลุ่มแชร์เข้าหน้าเฟซนะคะแล้วก็วันพรุ่งนี้วันพระนะคะจะจุดธูปมงคลนะคะธูปมงคลงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมรอฟังกันนะคะ อ่ารอดูกันแล้วกันนะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ จะแชร์ในเพจอาจารย์หน่องนี้นะคะ อย่าลืมแชร์นะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ เข้ามากดติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ คุณผันวันนี้ ดวงดีไหมคะอ่าเดี๋ยวดูให้คุณผันนะคะ วันนี้คุณผันจะดวงดีไหม ได้เลยจ้ะ นะคะ วันนี้คุณผันจะดวงดีไหม ของคุณผันวันนี้นะคะ คุณคุณคุณผันวันนี้ดวงดีนะคะ อายุพ่อจ้ะอายุพ่อแล้วก็สี่ตัวท้ายบัตรประชาชนของคุณ เลขหน้าไพ่สี่แปดนะคะ เด่นเลยนะคะ คือสี่แปดนะจ๊ะ ต่อไปค่ะคุณเอ๋ยหรือคุณเอ๋ยนะคะเราวันนี้ นะเราวันนี้มีโชคไหมคะ โชคมาจากไหนอ่ะตอบคุณเอ๋ยนะคะ เลขธูปตาไข่นะคะ เลขตาไข่เลขจากกุมารนะคะ แล้วก็เลขจากความฝันนะคะ คุณเอ๋ยนะคะ เลขเด่นหน้าไพ่ของคุณก็คือศูนย์หนึ่งแปดเก้าสองนะคะอ่ะ อ่าขอบคุณนะคะ คุณกมลขอบคุณมากค่ะ มีคำถามอะไรไหมถามมาได้เลยนะคะ ในช่วงนี้นะจ๊ะในช่วงนี้นะคะ ใครมีคำถามอะไรนะคะ คุณอะไรเอ่ยคุณนางนะคะ วันนี้มีโชคลาไหมคะตอบคุณนางเลยค่ะ คุณนางค่ะโชคไม่เด่นนะคะ วันนี้คุณต้องทำบุญก่อนนะโอนเงินทำบุญนะคะ ให้กับวัดหรือทำบุญลงศพ เลขสลิปสี่ตัวท้ายเป็นสื่อนำโชคกับคุณ ส่วนเลขเด่นหน้าไพ่ของคุณคือหนึ่งสามห้าเก้านะคะหนึ่งสามห้าเก้าอ่า โอเคจ้ะต่อไปค่ะ มีคำถามไหมนะคะ นะทุกๆวันนะคะ อาจารย์จะไลฟ์ในนี้นะคะ ไม่ไลฟ์ในเพจแม่มดออกแล้วนะคะ เพราะว่าในเพจนั้นช่วงนี้นะคะ รู้สึกจะมีปัญหาละนะคะ ดังนั้นนะฝากแชร์ฝากอ่าฝากกดแชร์นะคะ ฝากแชร์เพื่อนๆให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ อืม มีอีกไหมมีคำถามอีกไหมจ๊ะมานะคะ เดี๋ยวตอบให้นะคะ ใครมีคำถามอะไรในช่วงนี้นะคะ มีไหมมีไหมถ้าไม่มีเดี๋ยวอาจารย์จะไปก่อนนะ ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย เก้าโมงสิบห้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปลุ้นนิเคอิเช้ากันนะคะ เดี๋ยวเราจะลุ้นนิเคอิเช้ากันนะคะ เอาละวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณจ้านะคะ สวัสดีค่ะ